สารจับใบใช้ในการลดแรงตึงผิวที่ใบของพืช โดยปกติแล้วผิวที่ใบของพืชเนี่ยเป็นแว็กป้องกันการระเหยของน้ำจากใบพืช เราจึงจำเป็นต้องใช้สารจับใบเพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพ สารไล่แมลงสารกำจัดแมลงต่างๆ รวมไปถึงอาหารเสริมที่เวลาเราจะพ่นให้กับพืชด้วยสำหรับวิธีการทำนะครับ เตรียมน้ำมา 500 ซีซี ใส่มะขามเปียกลงไป 50 กรัม แช่ไว้ 1 ชั่วโมง ตัวอย่างน้ำมะขามเปียกที่พร้อมจะใช้งาน จะมาทดสอบคุณสมบัติของสารจับใบให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นน้ำเปล่า เมื่อเราหยดลงไปบนใบกล้วย จะไม่มีน้ำซึมผ่าน ต่อไปจะเป็นสารจับใบประสิทธิภาพสูงที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป เวลาเราหยดลงไปแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยสามารถซึมไปได้อย่างรวดเร็ว สามารถที่จะใช้งานได้ดี แต่จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูง สารจับใบที่ได้จากน้ำมะขามเปียก หลังจากที่เราหยดลงไปบนใบกล้วยแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มซึมผ่านผิวของใบกล้วย แต่อาจจะประสิทธิภาพด้อยกว่าตัวสารจับใบที่ซื้อจากท้องตลาด เวลาเราไปฉีดพ่นพวกปุ๋ยน้ำหมักต่างๆ สารไล่แมลงจะผสมตัวสารจับใบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำให้ใบของพืชเนี่ยดูดซึมสารที่เราต้องการพ่นเข้าไปได้มากที่สุด แล้วก็ไม่ไปทำให้สารเหล่านั้นเสื่อมประสิทธิภาพลง ถือว่าเป็นการลดต้นทุนได้อีกทางหนึ่งแล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งานสำหรับการทำสารจับใบแบบปลอดสารเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำสารจับใบแบบปลอดสาร สารจับใบคือสารที่ใช้ในการลดแรงตึงผิวที่ใบของพืช โดยปกติแล้วผิวที่ใบของพืชเนี่ยจะมีสารกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นแว็กป้องกันการระเหยของน้ำจากใบพืช เวลาเราพ่นน้ำเข้าไป สารตัวนี้ก็จะป้องกันน้ำที่จะซึมผ่านเข้าไปในใบพืชด้วยเช่นกัน เราจึงจำเป็นต้องใช้สารจับใบเพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยพวกสารไล่แมลงสารกำจัดแมลงต่างๆ รวมไปถึงอาหารเสริมที่เวลาเราจะพ่นให้กับพืชด้วยอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ เราต้องมีมะขามเปียก 50 กรัม แล้วก็น้ำครึ่งลิตรหรือ 500 ซีซี สำหรับวิธีการทำนะครับ เตรียมน้ำมา 500 ซีซี เราจะใส่มะขามเปียกลงไปแช่ไว้ 1 ชั่วโมง ตัวนี้มะขามเปียกเนี่ยเราใช้ 50 กรัม หลังจากที่เราใส่มะขามเปียกลงไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาทำการแช่ไว้อย่างนี้เลย อันนี้คือตัวอย่างน้ำมะขามเปียกที่พร้อมจะใช้งาน ซึ่งลักษณะเขาจะมีสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เนื้อของมะขามเปียกเนี่ยเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับสำหรับสารจับใบตัวนี้นะครับทำมาจากน้ำหมักยางกล้วย หรือน้ำหมักจากต้นกล้วย เพราะว่าเราอาศัยยางจากต้นกล้วยมาหมัก ตัวนี้เราใช้เวลาหมัก 7 วันนะครับ เราถึงสามารถที่จะนำมาใช้งานได้นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทดสอบคุณสมบัติของสารจับใบให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ ตัวแรกเมื่อเราหยดลงไปบนใบกล้วย จะจับกันเป็นก้อนนะครับ ก็คือจะไม่มีน้ำซึมผ่าน ถ้าเกิดเราไม่ผสมสารจับใบเนี่ยจะกลิ้งลงไปตกบนพื้นดินทำให้เราไม่ได้ประโยชน์จากสารที่เราพ่นไปต่อไปก็จะเป็นสารจับใบจากน้ำยาล้างจาน เขาสามารถที่จะซึมผ่านใบกล้วยได้เร็วมาก ซึ่งถ้าเกิดซึมผ่านได้ดีเนี่ยก็คือสามารถที่จะนำเอาสารต่างๆ ให้ซึมผ่านเข้าไปในใบกล้วยได้เป็นอย่างดี น้ำยาล้างจานจะมีส่วนผสมที่เป็นสารตกค้างอยู่ 2 ชนิดประกอบไปด้วยสาร N70 ตัว N70 เนี่ยสามารถที่จะก่อมะเร็งได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในน้ำยาล้างจานจะมีสารยับยั้งแบคทีเรีย ตัวนี้ถ้าเกิดเราใช้เป็นจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยจะมีผลต่อจุลินทรีย์เราด้วย จุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นแบคทีเรียเนี่ยจะโดนยับยั้งไม่ให้มีการเจริญเติบโต ต่อไปจะเป็นสารจับใบประสิทธิภาพสูงที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ลักษณะการทำงานของสารจับใบประสิทธิภาพสูง ก็คือเวลาเราหยดลงไปแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยสามารถซึมไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสารจับใบประสิทธิภาพสูงนะครับตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ดี แต่จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูง ต่อมาก็จะเป็นน้ำหมักยางกล้วยหรือน้ำหมักจากต้นกล้วยนะครับเราก็จะหยดลงเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวน้ำหมักจากยางกล้วยหรือต้นกล้วยเนี่ยก็สามารถที่จะซึมผ่านผิวของใบกล้วยได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะประสิทธิภาพด้อยกว่าตัวสารจับใบที่ซื้อจากท้องตลาด ตัวต่อมาก็จะเป็นสารจับใบที่ได้จากน้ำมะขามเปียกนะครับเดี๋ยวเราทดลองประสิทธิภาพให้ดู หลังจากที่เราหยดลงไปบนใบกล้วยแล้วนะครับเขาก็จะเริ่มซึมผ่านผิวของใบกล้วย ซึ่งสารจับใบแบบปลอดสารที่เราทำขึ้นมาทั้ง2ชนิดสามารถที่จะใช้งานได้ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะด้อยกว่าสารจับใบที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือน้ำยาล้างจาน ส่วนตัวนี้นะครับเป็นน้ำเปล่าที่เราหยดไปตั้งแต่เริ่มทำเลย ก็ยังจะเป็นก้อนอยู่จับตัวกันเป็นก้อนคือไม่มีการซึมผ่าน สำหรับสารจับใบแบบปลอดสารที่เราทำขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานแทนตัวสารจับใบที่เราหาซื้อจากตลาดหรือแทนน้ำยาล้างจานได้ เวลาเราไปฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยน้ำหมักต่างๆ สารไล่แมลง เราก็จะผสมตัวสารจับใบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเข้าไปเพื่อเสริมประสิทธิภาพ เพื่อทำให้ใบของพืชเนี่ยดูดซึมสารที่เราต้องการพ่นเข้าไปได้มากที่สุด ซึ่งอัตราส่วนในการใช้งานสารจับใบแบบปลอดสารนะครับเราจะใช้อยู่ในอัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ซึ่งสารจับใบแบบปลอดสารที่ดีที่เราทำขึ้นมา จะต้องมีคุณสมบัติก็คือสามารถที่จะใช้ร่วมกับฮอร์โมน ปุ๋ยน้ำหมักอาหารทางใบสำหรับพืช สารไล่แมลง สารกำจัดแมลง รวมถึงสารควบคุมโรคพืชต่างๆ ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไม่ไปทำให้สารเหล่านั้นเสื่อมประสิทธิภาพลง ซึ่งทั้ง2อย่างที่เราทำขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักจากต้นกล้วย ก็คือเราอาศัยยางกล้วยเอามาทำเป็นสารจับใบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำมะขามเปียก เวลานำไปใช้งานเราก็จะใช้ในปริมาณที่เท่ากัน ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับปกติแล้วสารจับใบเนี่ยจะมีอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสารจับใบที่เราซื้อมาจากท้องตลาดทั่วไปเป็นสารจับใบที่มีประสิทธิภาพสูง จะมีราคาแพงขึ้นไปด้วย แล้วก็เกษตรกรบางท่านก็ใช้เป็นน้ำยาล้างจานใช้แทนสารจับใบ แล้วก็ยังมีเกษตรกรอีกบางกลุ่มที่ทำสารจับใบจากวัสดุอินทรีย์ หรือวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ การทำสารจับใบแบบปลอดสาร เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรอินทรีย์ ใช้ในการเสริมประสิทธิภาพในการพ่นปุ๋ยพ่นสารกำจัดแมลงสารควบคุมโรคต่างๆ ตัวนี้เราสามารถที่จะทำขึ้นมาเอง แล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นการลดต้นทุนได้อีกทางหนึ่งแล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งาน ซึ่งสารจับใบเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพทำให้ใบของพืชเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมสารต่างๆ ที่เราจะไปพ่นให้กับพืชได้เป็นอย่างดีสำหรับการทำสารจับใบแบบปลอดสารเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ